สวัสดีครับ weapons clip ครับวันนี้มาพบกับปืนแนะนำปืน เมาเซอร์นะครับ อันนี้ผลิตจาก ประเทศ ยุโรปหรือเปล่าไม่รู้นะครับ
ยุโรปพูดว่า
อันนี้9 มิลลิเมตรนะครับนี่ครับเมาเซอร์ครับยุโรปนะครับ Parabellum 9 มมครับ ยุโรป Standard Quality นะครับอันนี้เมาเซอร์นะครับ
ก็เกิดลงแล้วค่ะ
สวยครับสวยอันนี้ ในตอนนั้นนี่ราคาเท่าไหร่ครับ
คุณมีก้อนไหมเนี่ย นี่ครับ
อันนี้9 มิลลิเมตรครับ แบบสวยนะครับ อันนี้ของแท้ครับอันนี้ต้องมีใบ นี่ครับ94 Improve 90 โมเดลนะครับ อันนี้ นี่ครับ นี่ครับ ราคาตอนนั้นเท่าไหร่
หมื่นไป
ฮะ
หมื่นซื้อ19,000เมื่อก่อนเล่าหลายปีแน่
ปีไหนเนี่ย
จะเป็น10 กว่าปีแล้ว
โอ้หมื่นกว่านะครับปี10 ปีที่แล้วนะครับหมื่นกว่า
10 กว่าปี
10 กว่าปี เดี๋ยวลูกตอนนี้ไม่แน่ใจว่ายังมีผลิตหรืออยู่หรือเปล่านะครับ <laughs> ตอนนี้เมื่อก่อนมัน
มันเดียวไม่มี
10 20 ปีที่แล้วประมาณหมื่นกว่าบาทนะครับตอนนี้ก็ประมาณ นู่นแล้วครับ
3-4 หมื่นเลยนะ
4-5 หมื่นมานะครับ โอเคครับเดี๋ยวดูลูกกระสุนครับ
ลูกกระสุนกระสุนธรรมดาเลยอะ
นะครับกระสุนครับก็เป็นกระสุนธรรมดานะครับซองครับ บรรจุ9 นัดครับเฮ้ยบรรจุ กี่นัดนะ
15
15 นัดนะครับ16 นัดในรังมือครับ เมาเซอร์นะครับผลิตจากประเทศยุโรปนะครับ รูปทรงก็โอเคครับสวยครับโอเคครับ weapons clip เขาจบการรีวิวเพียงแค่นี้ครับ เนี่ยฮะ เนี่ยครับศูนย์ท้ายศูนย์หลัง โอเคครับผม